ไปกันที่การคัดเลือกเยาวชน หกสิบสี่ คนนะครับ เพื่อเข้ามาร่วม training camp ของ Junior เอ็น บี เอ กันครับ โฟโมสจับมือ เอ็น บี เอ เปิดโครงการ Junior เอ็น บี เอ Thailand สองพันสิบสี่ ก้าวแรกของเส้นทางสู่การเป็นนักบาสเกตบอลระดับโลกกับ Junior เอ็น บี เอ หรือโครงการพัฒนาเยาวชนระดับนานาชาติของ เอ็น บี เอ ครั้งแรกของเมืองไทยครับ ที่ได้ Head Coach Junior เอ็น บี เอ คริสโตเฟอร์ ซัมเนอร์ครับมาช่วยพัฒนาทักษะกีฬาบาสเกตบอลให้กับเหล่าน้องๆเยาวชนอายุระหว่าง ห้าถึงสิบสี่ ปีทั่วกรุงเทพ โดยไม่เสียจะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเป็นสัปดาห์ที่สองของโครงการครับโดยทีมงานได้ทำการคัดเลือกน้องๆเยาวชนที่มีทักษะและมีความสามารถในการเล่นบาสเกตบอลเป็นชาย สี่สิบ นะครับ หญิง ยี่สิบสี่ คนที่โรงเรียน เอ่อ เอ็น ไอ เอส ที International School อโศกกรุงเทพครับ เพื่อเป็นตัวแทนเข้าร่วมโปรแกรม Junior เอ็น บี เอ Training Camp ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม สิงหาคมนี้นะครับ โดยหลังจากนี้จะเป็นการคัดเลือกอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นเด็กผู้ชายอีก สิบ คนนะครับ และเป็นเด็กหญิงอีก สี่ คนที่มีความสามารถโดดเด่น เหมาะสมที่จะเป็น Junior เอ็น บี เอ All Star เพื่อได้รับโอกาสสุดพิเศษ เดินทางไปร่วมเปิดประสบการณ์กับนักบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ในต่างประเทศต่อไปครับ